วันนี้ไอ้นายประสาทประสาทวินิจฉัยประธาน เจ บี ซี ที่ประชุมไปจนวันนี้แม่ก็ยังไม่เปิดเผยรายงานไอ้กระทรวงการต่างประเทศนี่คือตัวการที่สุดสำคัญที่สุดในการที่ทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนอะไรที่ทำให้คุณต้องใช้มาตราหนึ่งต่อสองแสนใครเป็นต้นคิดโคตรพ่อโคตรแม่คนไหนคิดผมถามพวกคุณหน่อยดิแม่งใครคิดมาวะแล้วทำไมเขมรแม่งไปใช้หนึ่งต่อห้าหมื่นกับเวียดนามได้แต่กับไทยทำไมต้องยืนยันว่าหนึ่งต่อสองแสนช่วยบอกผมมาหน่อยได้ไหมใครไอ้เหี้ยตัวไหนแล้วมันเป็นเหี้ยอะไรเหรอถึงยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามและสองห้าสี่สี่ไม่ได้มันเป็นอะไรก็ยกเลิกแม่งไปเลยผมไม่เห็นแม่งจะยากตรงไหนเลยไอ้พวกเหี้ยๆทั้งหลายกระเทือนใครผมไม่แคร์นี่คือการเสียดินแดนอย่างแท้จริงนักการเมืองไม่ได้พึ่งแม่งเลยมึงกล้าออกมาเดินหน้าเมื่อไหร่ที่จะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่พรรคเพื่อไทยกล้าไหมพรรคภูมิใจไทยกล้าไหมพรรคประชาชนชูธงสิพวกคุณมึงกล้าหรือเปล่านักการเมืองเลวระยำหมาไม่สนใจเรื่องชาติบ้านเมืองไม่สนใจเรื่องอธิปไตยของชาติเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วกูจะมีพวกมึงไปทำไมแม่งสนใจอยู่อย่างเดียวทำยังไงกูถึงจะได้เป็นรัฐบาล